สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เฉลยแล้วตะขอหลังประตูห้องน้ำไว้ใช้ทำอะไร ไม่ได้ไว้แขวนของอย่างที่คิดสำหรับห้องน้ำในที่สาธารณะบางแห่ง มักจะมีตะขอหนึ่งชิ้น ติดตั้งบริเวณใจกลางของประตู ซึ่งหลายๆคนคงคิดว่าเอาไว้ใช้งานรูปแบบแขวนสิ่งของต่างๆ ทว่าในบางพื้นที่มีการติดตั้งตะขอที่ไม่ใช่ตะขอเกี่ยว และมีการแขวนไว้เกือบสุดประตู ทำให้เกิดความสงสัยว่าตะขอมีไว้ทำอะไรกันแน่ตามรายงานของ เอส เค ศูนย์ หนึ่ง ชาวเน็ตหญิงคนหนึ่งเข้าห้องน้ำที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใกล้กับสถานีรถไฟหนานกัง กรุงไทเปไต้หวัน เมื่อ สองสาม วันก่อน และขณะที่เธอกำลังจะแขวนกระเป๋าบนตะขอ แต่ตะขอนี้ค่อนข้างสูงมาก จนเธอสงสัยว่าทำไมตะขอถึงออกแบบให้สูงจัง จึงออกมาโพสต์ในโลกออนไลน์ ซึ่งเธอได้โพสต์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก เธอบอกว่าห้องน้ำหญิงบนชั้น สาม ของอาคาร เอ เธอบอกว่าเธอสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร แต่เธอไม่สามารถแขวนกระเป๋าไว้กับตะขอหลังประตูห้องน้ำได้ เธอถามตรงๆว่าทำไมตะขอถึงออกแบบมาสูงจัง หรืออีกแบบอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าทิ้งของไว้ และสงสัยว่าอาจจะมีฟังก์ชันพิเศษอย่างอื่นหรือเปล่านับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตหลายคนตอบว่ามันคือที่กั้นประตู ซึ่งมีไว้เพื่อกั้นประตูกระแทกหรือชนผนังหรือกำแพง เช่น จริงๆมันก็แค่ที่กั้นประตูอย่าคิดมาก แต่บางคนพูดว่าฉันคิดว่ามันใช้วางกระเป๋าด้วย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันเคยแขวนกระเป๋าไว้ที่ปลายเท้าของฉัน เพราะที่แขวนสูงมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่แขวนของ ซึ่งฝ่ายการตลาดของ City Link หนานกังสโตร์ในไต้หวันก็ตอบว่าตะขอดังกล่าว คือตัวกั้นประตูห้องน้ำติดตั้งเอาไว้ที่ความสูง สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร เพื่อป้องกันประตูชนหัวลูกค้าเวลาเปิดปิด สาเหตุที่ไม่ตั้งตะขอไว้แขวนสิ่งของ เพราะวัสดุของประตูห้องน้ำมีความบางและรับน้ำหนักได้จำกัด เพื่อความปลอดภัยของสัมภาระของลูกค้า และป้องกันความเสียหาย ทางห้างขอแนะนำให้วางไว้บนเคาน์เตอร์หลังชักโครกแทน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ